สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับ พี ที Reaction ซึ่งในวันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นการ React ที่ จับพลัดจับผลูละกันเนาะคือตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะ React แต่ว่าจริงๆอะเราอะเห็น แบบผ่านแบบแวบจริงๆแล้วคือแชร์ไปใน story ตัวเองโดยที่แบบเหมือนแชร์ทิ้งไว้ให้มันเป็นเป็นเหมือน real time เนาะแต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็คือยังไม่ได้แบบดูเต็มๆในส่วนของ teaser นะคะ อัลบั้มเต็มล่าสุดของหนุ่มๆ NCT หนึ่งสองเจ็ด Elegy ของเรานั่นเองนะคะทุกคนวันนี้เขาก็ได้ปล่อยในส่วนของ ทีเซอร์อัลบั้มซึ่งคอนเซปต์ที่ปล่อยมาในอัลบั้มนี้ก็คือเป็นคอนเซปต์อ่า WALK มีความแบบเป็น magazine อะคือเราน่าจะมีความแบบ เหมือนได้ดู magazine แล้วกันเนาะน่าจะมีอ่าหลายสไตล์หลายลุคหลาย คอนเซปต์ในแต่ละเพลงที่เขาจะปล่อยออกมาในอัลบั้มนี้ซึ่งตัว ทีเซอร์ที่เขาปล่อยออกมาเนาะ Walking Club หนึ่งสองเจ็ด เราก็จะไปดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่า ดูผ่านจริงๆผ่านแบบผ่านมากๆแล้วเรายังไม่ได้ดูแบบเต็มๆตั้งแต่ต้นจนจบเพราะฉะนั้นเราจะไปดูกันซึ่งจากที่ดูอะตัว cover ปกอะมันมีความแบบเหมือนเป็น เขาเรียกอะไรเป็น เด็ก high school หรือเป็นคลับอะไรสักอย่างหนึ่งที่มีเด็กหนุ่มทั้งหมด แปดคนมาอยู่รวมกัน <laughs> เราก็จะไปดูพร้อมกันนะคะวันนี้ก็จะพูดเยอะนิดนึงแต่ teaser เขาก็คือไม่ได้นานเลยสองนาทีกว่าๆ ไปดูพร้อมกันค่ะทุกคน มันจะต้องมีความแบบ street มีความฮิปฮอปไหมอันนี้ไม่แน่ใจก็คือคาดเดาเอานะ
Walking is not just a simple action. There's a lot more to it.
อุ้ยเหมือนถ่ายสัมภาษณ์อะไรสักอย่างหนึ่ง <gasps>
We were walking our own paths,
อื
and we met
ม
as if by destiny.
โอ้ยมีความแบบรูปวิวัฒนาการ เท่มาก ฮิปฮอปปะเนี่ย
We discovered a special meaning in walking, and we were drawn to each other.
อื มมาร์คลีใส่แว่น
We believe that we can go further.
โอ้ย
When we walk together.
What matters is not the speed,
끝까지 갈 수 있는
the endurance
อืม เจ ยอนเจยอนเด็กตูดสุดๆเลยเมื่อกี้คือมีความแบบว่า
to walk to the end.
พ่อหนุ่มฮิปฮอปแบบว่าเอ่อ โอ้โห โอ้โหเท่มากแต่แล้วโอ้ยพี่เทอยู่ อื้อหือ
혼자가 아닌
อื้อหื
함께.
อ คืออื้อหือพ่อหนุ่มญี่ปุ่นของเราโอ้ย
함께. 함께. 서로 가 하나의 리듬.
อ่า เปิดตำรา อุ๊ย เป็นข้อตกลงอะไรหรือเปล่า
When walking, we wear comfortable shoes.
ความเป็นคลับ
Stay hydrated.
อ่า
And breathe deeply.
อ่า
When we're walking, we feel a sense of spaciousness.
Offering new perspectives and insights.
속도의 경쟁이 아닌
มา ลีกับอังกฤษ
Constantly putting one foot in front of the other.
อ้า
우리가 함께 나아갈 때 새로운 리듬을 만들죠.
อ่า
For us, walking is a journey.
อ่า
Of perseverance and unity.
ไปค่ะ The Unity
우린 끊임 없이 걸을 거예요.
อื้อหือ โอ้โห เหมือนเป็นการถ่ายแบบ เขาเลยสัมภาษณ์ สมาชิกใน Walking Club 127 จริงๆ ก็คือวางคอนเซปต์มาได้ดีมาก แล้วก็ตัวทีเซอร์สำหรับการ ปูอัลบั้มได้แบบ เลิศอะเออ เท่มากทุกคนแบบมีความแบบ simple สุดๆ แต่คือเท่มาก ด้วยความที่เขาต้องการจะเล่นกับการ walk walk มันแปลได้หลายอย่างก็คืออ่ะการเดินหรืออาจจะเปรียบได้ในส่วนของแบบ เขาเรียกอะไรล่ะ การเติบโตการเดินทาง ไปด้วยกันอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องมาดูตอนที่เขาปล่อยอัลบั้มออกมาอีกทีหนึ่งเนาะ แต่ว่าเท่าที่ดูก็คือเหมือนเขาต้องการจะสื่อให้เห็นว่าจริงๆการเดินก็คือ มันคือการ มันคือพื้นฐานของมนุษย์ทุกคนที่จะต้องมีการเดินอะเออ คือมันเป็นแบบ มันเป็นส่วนหนึ่งของของมนุษย์เราไปแล้ว เพราะว่ามันก็คือการเคลื่อนไหวอย่างหนึ่งที่เป็นแบบ simple ของทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ เหมือนต้องการจะสื่อให้เห็นว่าการเดินน่ะมัน มันก็คือเหมือนการที่เราจะก้าวเดินไปข้างหน้า มีจุดมุ่งหมายอะไรเงี้ย ก็คือในระหว่างทางเราอาจจะเจออะไรหนึ่งสองสามสี่ก็ได้ เราก็จะไปเดินทางไปพร้อมๆกันกับหนุ่มๆ หนึ่งสองเจ็ด ในอัลบั้ม Walk Concept Walk นะคะทุกคน เราจะ รอติดตามชมเพลงไปพร้อมๆกันนะคะทุกคนในวันนี้จบไปในส่วนของ teaser แล้วก็คือมีความแบบน่าสนใจมากในส่วนคอนเซปต์แล้วเราก็ไม่รู้ว่าไอการ walk ของเขาเนี่ยคือมันเป็นการ walk ธรรมดาก็จริงแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะมีอะไรที่มันแบบ เสริมเติมแต่งเรื่องราวในการเดินทางหรือว่าการเดินของเขาหรือเปล่าเดินทางไปพร้อมๆกับ NCT หนึ่ง สอง เจ็ด ไปค่ะ ใครมีอะไรจะพูดคุยเพิ่มเติมพูดคุยใต้คอมเมนต์ได้เลยหรือมีอะไรจะเมาท์มอยหรือว่าต้องการจะ เขาเรียกอะไรเหมือนแบบเสนอในส่วนของแบบการตีความต่างๆใดๆก็คือสามารถแลกเปลี่ยนกันได้นะคะถ้าพูดผิดอะไรไปก็สามารถ แนะนำกันได้นะแล้วก็วันนี้ลากันไปก่อนเจอกันในส่วนของ ตัว เอ็ม วี เต็มค่ะ บ๊ายบาย